กระทรวงแรงงานยกพลลุยเอเชียตะวันออกพัฒนาครูมวยในไต้หวันหารือจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานญี่ปุ่นครับนายเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพมาตรฐานฝีมือแรงงานไทยในต่างประเทศยกระดับครูมวยไทยและจัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งให้แรงงานไทยในไต้หวันที่ประกอบอาชีพครูมวยได้ยกระดับทักษะฝีมือเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมีคุณภาพมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับและสร้างโอกาสการทำงานในต่างประเทศอีกทั้งเสริมศักยภาพขยายธุรกิจค่ายมวยไทยในตลาดต่างประเทศสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจสร้างให้ได้ให้กับคนไทยสร้างมาตรฐานกับมวยไทยครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานลุยประเทศญี่ปุ่นเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการญี่ปุ่นหารือเรื่องอะไรหารือเรื่องสถานการณ์การขาดแคลนแรงงานในประเทศญี่ปุ่นและสังคมผู้สูงอายุพร้อมกับโรดโชว์ขยายตลาดแรงงานไทยในญี่ปุ่นในโครงการ MOL Overseas Matching ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงประเทศญี่ปุ่นต้องการแรงงานมากแค่ไหนฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตอบครับ
ในขณะนี้จนอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยประเทศญี่ปุ่นต้องการแรงงานเข้ามาเพิ่มเติมอีกประมาณเกือบ 900,000 ตำแหน่งคือประมาณ 800,000 กว่าตำแหน่ง
ญี่ปุ่นต้องการแรงงานทักษะเฉพาะชาวต่างชาติเช่นงานบริการด้านโรงแรมร้านอาหารงานบริวารดูแลผู้สูงอายุรวมไปถึงงานขับรถยนต์อีกเยอะฝึกทักษะฝึกภาษาเอาไว้แล้วไปล่าเงินเยนกันนะครับเจ้านายปูนปูน